สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีสองสูตร คุกกี้ข้าวโอ๊ตเนยถั่วมาฝากกันนะคะ คุกกี้ข้าวโอ๊ตวีแกน คุกกี้ข้าวโอ๊ตที่ไม่ต้องอบนะคะ แค่มีไมโครเวฟก็ทำได้แล้วค่ะ สะดวกมากๆนะคะ ไม่ต้องรอนานค่ะ ส่วนผสมก็น้อยแถมอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะใช้ข้าวโอ๊ตนะคะ วันนี้เป้ใช้แบบหยาบ แล้วก็เมเปิลไซรัปนะคะ ตามด้วยเนยถั่วนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเนยถั่วแบบละเอียดให้ใช้แบบละเอียดนะคะ พอดีเป้มีแบบหยาบก็เลยใช้แบบหยาบวันนี้ เราจะคนส่วนผสมทั้งสามอย่างนี้ให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมก็จะเหนียวเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเนยถั่วหลังจากทุกอย่างเข้ากันแล้ว เราก็จะใส่ผงโกโก้ลงไปค่ะ จากนั้นก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ถ้าเพื่อนๆสะดวกใช้มือนวดก็ได้นะคะ ก็จะง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่าส่วนผสมเนี่ยมีความเหนียวจากตัวเนยถั่วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมคุกกี้เข้าไมโครเวฟนะคะ เป็นเวลาหนึ่งนาทีค่ะ คุกกี้ก็จะเริ่มเซตตัวแล้วนะคะ หลังจากนั้นเป้ก็จะใช้ที่ตักไอศครีมนะคะ วันนี้ใช้ที่ตักไอศครีมขนาดใหญ่นะคะ เพื่อที่จะได้คุกกี้ขนาดใหญ่พอคำนะคะ ก็จะตักขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะได้ขนาดเท่าๆกันนะคะ ณ ตรงนี้นะคะ ถ้าส่วนผสมของใครแห้งเกินไปไม่สามารถปั้นเป็นก้อนแบบนี้ได้ สามารถเติมนมแอลมอนด์ลงไปได้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่อยๆเติมอย่าเติมเยอะนะคะ ในวิดีโอเป้ไม่ได้เติมนมเพิ่มนะคะ ส่วนผสมเนี่ยก็มีความอุ่นจากไมโครเวฟนะคะ พอเรากดเขาเข้ากันเนี่ย เขาก็จะเริ่มเหนียวแล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ มาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็จะปั้นให้เป็นก้อนนะคะ แล้วก็จะแผ่เขาออกเป็นวงกลมนะคะ ตามขนาดแล้วก็เชฟที่เราชอบเลยค่ะ ให้เพื่อนๆมองที่เนื้อสัมผัสนะคะ ให้เขาจับตัวกันเป็นก้อนเหนียวแบบในวิดีโอนี้นะคะ อย่างที่บอกถ้าส่วนผสมไข่แห้งสามารถเติมนมอัลมอนด์ได้นะคะ ก็ให้ได้เนื้อผสมแบบนี้นะคะ เขาก็จะจับตัวกันเป็นก้อนเหนียวเข้ากันดีค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมด เนี่ยค่ะ เขาก็นิ่ม กดไปก็นิ่มนะคะ ก็ไม่ได้แข็งอะไร ถ้าส่วนผสมเพื่อนๆเนี่ยแห้งแล้วก็ไม่จับตัวกันเป็นก้อนเนี่ยก็ถือว่าใช้ไม่ได้นะคะ ต้องเติมของเหลวลงไปนะคะ ตอนที่นำเขาออกมาจากไมโครเวฟอุ่นๆเนี่ย เขาก็จะปั้นเป็นก้อนง่าย แล้วก็จะแผ่เป็นวงกลมง่ายนะคะ ไม่แนะนำให้นำเข้าไมโครเวฟอีกรอบนะคะ เพราะว่าถ้าไมโครเวฟนานเท่าไหร่ส่วนผสมก็จะแห้งมากเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนำออกมาก็รีบปั้นเขาเป็นก้อนเลยนะคะ ขณะที่เขายังอุ่นๆอยู่ ก็จะคลุมหน้าด้วยฟู้ดแรปนะคะ หลังจากนั้นก็นำเข้าตู้เย็นประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เขาก็จะเซตตัวกันมากขึ้นนะคะ หลังจาก สิบห้า นาทีก็นำออกมานะคะ แล้วก็มาเช็คดูว่าเขาเซตตัวดีหรือยัง คุกกี้ของเราก็เซตตัวดีเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเปลี่ยนถ่ายนะคะ นำเข้าไปเก็บในภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ไม่แนะนำให้เก็บไว้ข้างนอกอุณหภูมิห้องนะคะ เพราะว่าคุกกี้ก็จะไม่เซตตัวและจะเริ่มนิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นก็เก็บใส่ตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ทานได้ สามถึงสี่ วันเลยค่ะ เมนูต่อไปนะคะก็จะเป็นคุกกี้ข้าวโอ๊ตนะคะ แต่ว่าเมนูนี้เราจะมีส่วนผสมของกล้วยหอมนะคะ เราก็จะ บดกล้วยหอมนะคะ ในชามผสม กล้วยหอมวันนี้ที่ใช้ก็คือขนาดปานกลางนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่เนยถั่วลงไปค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีแบบละเอียดแนะนำให้ใช้แบบละเอียดนะคะ พอดีที่บ้านมีแบบหยาบเป้ก็เลยใช้แบบหยาบค่ะ ก็ให้คนส่วนผสมของกล้วยหอมบดแล้วก็เนยถั่วให้เข้ากันนะคะ คุกกี้ทั้งสองสูตรนะคะ ทำง่ายมากๆแล้วก็อร่อยนะคะ มีโปรตีนนะคะ แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตจากข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็กล้วยนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยค่ะ สามารถทานเป็น pre-workout ก็ได้นะคะ หรือว่า post workout ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ไม่ใส่เนยน้ำมันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ข้าวโอ๊ตลงไป ข้าวโอ๊ตที่เป้ใช้วันนี้ก็เป็นแบบหยาบค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีข้าวโอ๊ตแบบไหนก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ เท่าที่หาได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ส่วนคุกกี้ตัวนี้เขาจะมีความ เขาจะมีความนิ่มมากกว่าคุกกี้ตัวแรกนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของกล้วยหอมด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ เป้ก็จะใส่ลูกเกดลงไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากใส่ดาร์กช็อกโกแลตชิพก็ได้นะคะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมก็จะเริ่มข้นขึ้นเหนียวขึ้นนะคะ ถ้าเหลวไปไม่ดีนะคะ เราต้องการให้เขาเหนียวนะคะ เพื่อที่เราจะได้ปั้นเขาเป็นก้อน แล้วก็แผ่เขาเป็นรูปทรงคุกกี้นะคะ จากนั้นก็จะนำส่วนผสมไปเข้าไมโครเวฟประมาณหนึ่งนาทีอีกเช่นเคยค่ะ จากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆไมโครเวฟนานกว่านี้ ส่วนผสมคุกกี้เขาก็จะแห้งเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่งนาทีเนี่ยถือว่า perfect สำหรับเป้นะคะ เพราะว่าเป้เคยลองแล้วมากกว่าหนึ่งนาทีเนี่ยคุกกี้จะแห้งนะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้ที่ตักไอศครีมเช่นเคยค่ะ ขนาดใหญ่นะคะ ตักลงบนจานนะคะ ที่รองด้วยกระดาษไขนะคะ วันนี้นะคะ สูตรนี้เป้ได้ทั้งหมดหกชิ้นนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าส่วนผสมของคุกกี้สูตรนี้เขาจะมีความเหนียวนะคะ มากกว่าสูตรแรกนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของกล้วยหอม เพราะฉะนั้นก็หลังจากที่เรานำส่วนผสมคุกกี้เนี่ยวางบนจานแล้วนะคะ เราก็จะใช้กระดาษไขเนี่ยค่ะ วางข้างบนแล้วก็กดเขาลงให้เป็นรูปทรงคุกกี้นะคะ เพราะว่าเขาจะติดมือมากกว่าสูตรแรกนะคะ แล้วเราก็มาเก็บขอบนะคะ ขอบขอบให้เป็นรูปทรงกลมให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้คุกกี้ลักษณะแบบนี้นะคะ น่าทานมากๆ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เห็นไหมคะ สูตรนี้ไม่มีเมเปิลไซรัปนะคะ เราได้ความหวานจากลูกเกดแล้วก็กล้วยหอมนะคะ จากนั้นก็คลุมด้วยพลาสติกแล้วก็นำเข้าตู้เย็นนะคะ สูตรนี้แนะนำเข้าตู้เย็นประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ หรือ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แช่จนกว่าเขาจะเซ็ตตัวนะคะ ก็จะได้คุกกี้พร้อมรับประทานแบบนี้แล้วค่ะ สูตรนี้นะคะแบบหวานกำลังพอดีเลยค่ะ มันเป็นอะไรที่กลมกล่อมมากเลยนะคะ แล้วก็ส่วนผสมก็น้อยด้วยนะคะ ก็ยังไงอยากให้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ มาดูคุกกี้สูตรแรกกันเลยค่ะว่าข้างในเป็นยังไง สูตรนี้นะคะมีความเข้มข้นของผงโกโก้นะคะ ก็อร่อยแล้วก็มีความมันของเนยถั่วมากๆเลยค่ะ สามารถทานเป็นอาหารเช้าได้นะคะ เพราะว่ามีทั้งโปรตีนแล้วก็คาร์โบไฮเดรตนะคะ มาดูสูตรที่สองกันนะคะ สูตรที่สองนี่ก็ให้ความหวานนะคะของลูกเกดแล้วก็กล้วยหอมนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ทานวีแกน เพื่อนๆที่ทานมังทานเจนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่แพ้ไข่นะคะ สามารถทานได้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนำใส่ภาชนะที่มีฝาปิด แล้วก็นำเข้าตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นทานได้ สามถึงสี่ วันเลยนะคะ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ถ้าท่านใดที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ